สวัสดี ฟ้าทลายโจรคนจีนเนี่ยช่วงซิมไนอ่ะนะเมืองจีนก็มีเมืองไทยก็มีเป็นยาขมมากแต่เป็นยาที่ดับพิษได้ดีเมืองจีนกับเมืองไทยเท่าที่ใช้อยู่สรรพคุณไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ใช้ได้เหมือนกันฟ้าทลายโจรก็ส่วนมากก็ช่วยพวก เรื่องพิษภายในหรือว่าพิษภายนอกก็ได้พิษภายนอกคนที่ มีผื่นแดงๆใช้ฟ้าทลายโจรเนี่ยผสมน้ำชาทาอีกก็จะหายใช้กินก็ได้ใช้กินแล้วอีกก็จะดับพิษภายในเช่นว่าคนที่พิษภายใน มากปวดท้องเป็นไข้ฟ้าทลายโจรกินแล้วอีกก็จะได้ลดลงส่วนมากก็กินวันสองวันไม่เกินห้าวันหรอกสองสามวันอีกก็จะหาย พอหายแล้วอีกวันสองวันยังต้องกินต่ออีกนิดหน่อยจนให้เชื้อหวัดหรือเชื้ออะไรให้มันหมดไปถ้าไม่ได้เป็นคนธรรมดาก็กินได้กินกินช่วยดับพิษไม่ให้มีไข้ไม่ให้มีพิษในร่างกายแต่ฟ้าทลายโจรมันไม่ใช่อาหารบำรุงกินนานๆร่างกายก็จะไม่ค่อยดีทำให้รู้สึกว่าจะมีเปรี้ยๆนิดหน่อยฟ้าทลายโจร เป็นยาลดไข้เป็นยาล้างพิษอ่ะ กินพอประมาณพอหายแล้วอีกวันสองวันค่อยกินต่ออีกนิดหน่อยจนให้มันหายหมดจากเชื้อโรคนะอากาศเวลานี้ไม่ดีกินพวกฟ้าทลายโจรหรือว่ากินยาจีนเล็กๆน้อยๆเช่นเยงเขียวทึงอะไรพวกนี้กินแล้วอีกก็จะทำให้อาการเป็นหวัดร้อนในอีกก็จะได้หายเยงเกียวทึงหรือซึงเก๊กอิ่มก็ใช้ได้มันเป็นตำราสุดหนึ่งมันก็ช่วยดับพิษภายใน เช่นว่ามีพิษภายในมีไข้จะเป็นหวัดอะไรพวกนี้เงงเกียวทึงใช้ได้กินคู่กับฟ้าทลายโจรก็ได้กับวิธีดูแลตัวเองอยู่ใน อากาศสภาพอย่างนี้ไม่ดีหนึ่งต้องพักผ่อนให้พอสองอาหารการกินต้องควบคุมเช่นของทอดของเผ็ดจัดต้องพยายามลดน้อยลงหาเวลาพักผ่อนให้พอร่างกายอีกก็จะแข็งแรงมีภูมิต้านทานได้ถ้ามีอะไรจะพูดให้อีกนะเออสวัสดี <laughs>